อยากสิซิมซิมอายก่อนหมู่อยากเข้าไปอยู่ในใจของอายต้องใส่กระบวนท่าใด จังสิได้เป็นแฟนอายละนอ ใจประสงค์อายมาหมายมันฝันต่อโอฮะโอฮะโอละนอลอบาดใจน้องลายใจประสงค์ส่งจังได้ซื้อกางเกงใส่อายได้ยาวได้ใหญ่บ่แบ่งไผเลยนอใจประสงค์อายขออนุญาตบาดคำหักคือสิคมลำลำคันได้จำจาต่อใจประสงค์อายสุดปลายไม่หูบ่โอฮะโอฮะโอละนอสิเป็นไปได้บ่อาย สิเป็นไปได้บ่อายใจน้องประสงค์อาย
ชอบคนตรงหน้าตา แต่แอบชอบคนตรงหน้าไง ยิ่งเธอนี่เรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อเลย อยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจ ใจเธอมีที่กว้างๆเลยอย่าไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปยังไม่เคย
Hello ยินดีต้อนรับช่องฮันนี่แล้วคอมค่ะ ไม่ต้องเนี่ย ไม่ต้องหาที่เกี่ยวกับ เราอยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ มีแรงบันดาลใจแบบไหน แล้วก็ให้เราให้ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อยากมาสอนรุ่นพี่วัดเกาะจันทารามแล้วก็ฝึกความกล้าของตนเอง ให้แข็งแกร่งมากขึ้น แต่ว่า พี่ก็ อยากปรึกษารุ่นพี่คนนึงคือพี่ฮิโนะนะ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้อ้อม ได้ ทำนู่นทำนี่ทุกครั้งนั่นเองนะคะเพื่อแล้วก็ได้คบกันไม่กี่ปีแต่ว่ายังไม่เลิกกันหรอกเพราะว่ายังคบดูใจกันอยู่ ดูใจกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็พี่ก็ลงรูปให้ดูให้ทุกครั้งนะคะเพราะว่า พี่อยากให้ทุกคนได้รู้จัก คนแถวบ้านพี่นะ เนาะ แล้วก็เขาเคย เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องผ่านเดี๋ยวมาอธิบายเกี่ยวกับ YouTube ให้ดีกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าใจจะสอนให้ทุกคนน่ะความกล้า การพูดกับกล้อง เหมือนเราเหมือนตอนนี้พูดคือ ความหนึ่งว่า ถ้าเราทำ present YouTube ไม่ดีอะไรเงี้ยจะผิดพลาดเยอะอะไรประมาณนี้ แต่พี่อ้อมตั้งใจอ่ะ อยากให้คนดูมา มาดูแล้วก็คอยแรงใจมาคอมเมนต์คอยแรงใจแต่ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณคนดูที่มาเกือบ 6,000 ไลค์แล้วนะคะ 6,000 subscribe นะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณเข้ามาดูแต่ว่าถึงแม้คนดูไม่เยอะก็พี่ก็ไม่ พี่ก็เคยเสียใจบางทีเคยท้อบางทีนะ ท้อบางที เดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยทำการบ้านนั่นแหละค่ะเพื่อนแต่ว่า อย่าอธิบายให้เพื่อนอย่าอธิบายให้พี่รับฟังก่อน อะไรมานี้เพราะว่าประมาณนี้ แบบคุมอาการการชักไม่อยู่ เลยทักไปหาพี่โน ว่าอยากปรึกษาเขา เพราะว่ารอเขามาเนี่ยค่ะเพื่อน แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอันเนี้ย ทำคลิปนี้แค่ EP แรกนะ present แรกนะ เนี่ย เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลย นี่กล้องแสงไม่เข้าไม่เป็นไรนะได้ไม่ได้แค่นี้นะ แสงไม่เข้าไม่เป็นไรนะเพราะว่าได้แค่นี้แหละมันใช้กล้องมือถือเขาสับเองนะคะเพราะพี่ยังไม่มีงบ การซื้อกล้องถ่าย ของยูทูบเบอร์ทั่วไปแท็บเล็ต อะไรแบบนี้ไม่มีงบเลย เพราะพี่เราดูต้นๆได้อะไร จากนอนนี่ดูนอนนี่ทุกครั้งเลยแล้วก็ พี่เก๋ไก๋แล้วก็ พี่ ยูทูบหลายคนเลยที่พี่ดู พี่ปาที่รีวิวเครื่องเขียนอ่ะชอบดูมากเลยแล้วก็ หลายหลายคนที่ชอบดูหลายหลายบุคลิกชอบดูมากแล้วก็ช่องดู Happy Channel ช่องของฟิลนะอะไรมีแรงบันดาลใจ อยากทำงาน อยากทำงาน อยาก ทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม อะไรมานี้นะคะเพราะว่า อยาก ทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอยากสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะเหมือนที่ พี่บี้เดอะกาเขาบอกแหละเขาบอกว่า ถ้าเรา หาตน หาที่เราชอบไม่ออก หาที่เราชอบไม่ได้อะไรอย่างนี้ หรืออีกความหมายนึงเพราะว่า เราจะหาคลิปแบบไหนและจะ ดูดตึงใจผู้ชมได้ อะไรมานี้นะคะเพราะว่า ทีมงานแต่ละคนยังไม่พร้อมดีเพราะว่า พี่ขอแค่รอโควิดหายอ่ะ ถึงจะถ่าย ขอโทษนะคะเพราะไม่ได้ถ่ายทีมงานเลยเพราะว่า ทีมงานแต่ละคนทำงานเกินเกือบหมดเลยเพราะว่าแฟนพี่คือพี่โนก็ทำงานเหมือนกัน พี่ก็ต้องรอเขา เหมือนเดิมอันนี้อธิบายยาวเลยนะ ทุกคนสู้ๆต่อไปนะ พี่ออจะเป็นกำลังใจให้ เราต้องสู้ผ่านโควิดไปได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ออนจะมารีวิวนี่ให้นะคะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวรีวิวตัวอย่างอยากให้อย่างหนึ่งก่อนเดียวนะเป็นตัวอย่างนะ ก่อนที่จะ เอาลงคลิปนี้ให้เป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูนะ หยิบมาให้ดูจากในตู้เย็นเลยเพราะว่าเป็นเครื่องดื่ม แบบเป็นกลิ่นซากุระ บำรุงสมองแล้วก็เวลาทำงานยูทูบอ่ะ หายเหนื่อยและ นี่ได้นะคะเติมพลังให้กับเราแล้วก็ รูปพี่ประกอบจันทาราม เราต้องฝึกความกล้าแล้วนะเพราะว่าไม่ต้องกลัวการทำงานยูทูบหรอก เพราะว่า หนูปรึกษากับเพื่อนแล้วเพื่อนยูทูบคนดังเลยแล้วก็เพื่อนหลายรูปแบบหลายบุคคลที่หนู ได้เป็นเพื่อน YouTube แล้วแล้วก็ได้คุยกับพี่บี้เจตาด้วยในคอมเมนต์แต่เขายังไม่ตอบกลับมา เพราะว่า พี่รอพี่บี้เขาทักกลับมา พี่ฮิโนหนู บอกพี่บี้ เพราะพี่โนเป็นแฟนคลับหนูคนแรก แล้วก็ขอบคุณที่เพื่อนๆก่อนที่เข้ามาดูแล้วก็ เพื่อนๆเก่าและเพื่อนใหม่ที่เคยเข้ามาดูนะ ขอบคุณที่เป็นแรง ขอบคุณให้แรงใจทุกอย่างเลย เดี๋ยวหยิบ นี่ให้ดูนะ หาซื้อตามได้ที่ 7-Eleven นะคะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะคะเดี๋ยวหยุด stop ก่อนนะคะ นี่ไงคะเพื่อนน้ำซากุระแบบนี้นะคะ แบบ มีมะนาวใส่ไปด้วยนะคะเพราะว่าหาซื้อกันได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ พี่บี้เดอะกาค่ะอย่าลืมเข้ามาดูของหนูด้วยนะ หนูอยากเจอพี่บี้มากขอบคุณพี่บี้ เป็นแรงผลักดันให้หนูนะ ขอบคุณมากแล้วก็นอนนี่ ขอบคุณเองที่ช่วยเหลือเรานะ เราจะทำอะไรตอบแทน คนที่ ลูกพี่ที่เป็น YouTube เป็นตัวอย่างให้กับหนูสอนหนูทุกอย่างเลย หนู คราวนี้หนูทำอะไรตอบแทนรุ่นพี่ YouTube บ้างนะแล้วก็อยากให้ รุ่นพี่ก็หัน มาสนใจการทำงาน YouTube นะ นี่ อันนี้เป็นแบบ น้ำเป็นสีชมพูเลยนะคะเพื่อนเนี่ยเป็นสีชมพูเลยนะ ดื่มมันหลายขวดมากแล้วนะ จำได้มันดื่มไม่กี่ขวดเองน่ะเพื่อนๆแต่ก็ อยากไปหาได้ให้ทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็สู้ๆกันต่อไปนะ ความหมายการ พูดแตกฉานเหมือนนนี่นะแล้วก็ ส่วนพี่อ้อมก็ได้แต่ว่าแบบในธรรมชาติ เป็นบุคลิกตัวตนเราออกมา และจุดน่าสนใจของเราออกขึ้น แล้วก็ และให้เสียงของเราให้คนดีใจ และยิ้มกลับมา เหมือนกันที่เรากลายเป็นไอดอลญี่ปุ่นร้องเพลงให้ทุกคน ร้องเพลงต่างชาติให้ทุกคนฟังแล้วก็ ถึงแม้คนไทยฟังเพลงต่างชาติไม่ออก แต่ว่า พี่อ้อมอ่ะ ฝึกฝนร้องเพลงญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ป.1 เลยนะเพื่อนๆตั้งแต่ป.1 เนี่ยเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ตั้งแต่ป.1 หันมาร้องเพลงญี่ปุ่นตั้งแต่ป.1 ร้องเพลง
いつの間にか時は流れ、もう今日は卒業の日。人はいつか旅立つものだけど、いつの日にかまたどこかで会える気がするからね。輝く日々を忘れないで。